สวัสดีค่ะ พบกับรายการภาษิตและสำนวนเปรียบเทียบชาวใต้ รายการดีๆ ที่รวบรวมภาษิตและสำนวนเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ศึกษา วันนี้มีอะไรมาฝากตามรับชมได้เลยค่ะ
แม่น้องอีเอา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 
แล้วแม่ไม่มีเบี้ยแล้วเบอร์อันนี้ที่บ้านก็มีแล้วอีเจอได้เลย
น้องอีเอา
ให้เจอให้มันตาบัดที่คนนี้ เล่ตาเทกมันหลกหม้อเร็ว
น้องอีเอาน้องอีเอาน้องอีเอา
พบกับพวกเราทั้งสามคนได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย